ซุปเปอร์เออ
เอาถ้างั้นเกิดทุกที่ผมที่เดิม
รางรถไฟดูตรงรางรถไฟที่ธนิก
โอเคโอเค
ผมกำลังไปทางรางรถไฟ
ไล่ไล่ไปทีละจุดไล่รางรถไฟก่อน
เฮ้ย ไอ
จากเท่าที่ดูรางรถไฟนิ่งนะ
เมื่อวานก็นิ่งงี้แหละกูอะนิ่งเลย
ไอ เดี๋ยว ไอไอ คุณการินไอไอเติ้ลกับไอเดียเขาไม่ได้เข้ามาใช่ไหมเราจะได้ถอยเขาเล่นบ้าง เขายังไม่ได้เข้านะ
ยังไม่มีมีมีแต่แต่เดียคนเดียวแต่เดียไม่กล้าเข้าหรอก
ไอเติ้ลก็อยู่แต่มันยังไม่เข้าไม่เข้ามาเล่นในนี้ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราเล่นรอบนี้ก็ออกเผื่อไอสองคนนั้นมันจะเล่นบ้าง
เพราะว่าเติ้ล
น่าจะเล่นกันไม่ไหวหรอก
สองคนไม่เข้าอ่ะเชื่อผมไหม เติ้ลผมไม่เห็นชื่อไง
เออมันทับอยู่ไงชื่อไอเดียทับอยู่ไง
อ๋อ
ชื่อมันปี้กันอยู่ ไอตรงรางรถไฟไม่มีเหรอ
ผมว่ามันมีมันมี
เท่าที่ดูไม่เท่าที่
เฮ้ยมี
มี
ดู
เฮ้ยเสียง
มีอยู่ข้างๆหน้าตาโอ๊ตเลย ต
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหวิ่งมาหาผมมาเลย
ก็บอกแล้วว่าอยู่หน้าตาโอ๊ตเลย
ตาโอ๊ตวิ่งมาที่ตึกก่อน
ไอเราก็ว่าไอ้เหี้ย
ตาโอ๊ตวิ่งมาที่ตึกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองละลงร่องน้ำผมต้องอ้อม
วิ่ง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 แล้วทางนี้มาสามทางนี้มาสาม สามตัวสามตัวสามตัว มันกำลังมันกำลังแดบเพื่อนมันอยู่ โอเค วิ่งมาทางตะวันแล้ววิ่งมาทางตะวันแล้ว วิ่งเข้าซอกวิ่งเข้าซอกแคบซอกแคบตัวนี้ทางนี้มาห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อุ้ยผมดาว
ซอกแคบตายซอกแคบตายเหลือตัวหนึ่งตรงจ่าเลยตัวนึงตรงจ่าตรงรางรถไฟ
มันอยู่มันอยู่ข้างล่างตรงรางรถไฟ
ไออยู่ข้างล่างรางรถไฟซอมบี้ตกมันอยู่ซอมบี้ตกมันอยู่ มาสลบมาสลบแปะซ้ำแปะซ้ำ ตรงนี้ ตรงนี้มาหก โอเคตายตายทีนี้ตายหมด
อ๋อผมแลกกับมันเหรอ
ไอ้เหี้ย จ่าสลบเหรอ
มันตกเลือด
ผมผมยิงมันตกเลือด
ผมแลก
อันนี้ยิงอะไรยิงใช่ไหม
ผมแลกกับเอ
ใช่ไหม
ไอ อ่ะตะเกีย
จ่าตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยมีอีกมีตัวมีตัว
ตรงไหนพี่
เสียงมาจากทางไหนวะ
เสียงตุบตุบตุบเลย
เสียงใครไปจากไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เหมือนอยู่ข้างหลังข้างหลังโรงนา
ผมยิง
อ๋อ
เอา
ซอมบี้แต่กลางเมืองกำลังแห่ไปหาทุกคนนะ
โอ้ยสัตว์ เอ็ม สองร้อย
เฮ้ยเสียงใครใครยิงใครยิง
ตั้มยิงตั้มยิงตั้มยิง
เสียงปืนแม่งเหมือน เอ ไอ
กาลินเห็นไหม
โอ้โหไม่ไหวเว้ย เอส อาร์ สาม ไม่เอาไม่ลงเลย
โอเคเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปซ้อนแล้วนะ
เข้ามาเข้ามาหดหดเข้ามาเลย พี่เห็นตรงไหนอะกาลิน
ฮะ
เห็นตรงไหน
ผมยิงซอมบี้ มันต้องยิงหลายนัดว่ากว่าแม่งจะลงอ่ะ
ผมยิงสองนัดเองนะ เฮ้ยพี่ไม่ได้เปลี่ยนใส่ลูก
มะ
เอ พี ใช่ไหม
เอ พี เออว่ะผมซื้อแม็กแต่ว่าซื้อแม็กมามันเป็นลูก
ไม่ธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ไม่เคลียร์แม็กไง
อ๋อ เฮ้ยที่จะเฮ้ยมันยิงอยู่ตรงนู้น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 ที่ mark ทันอีกหนึ่ง ทันอีกหนึ่งทันอีกหนึ่ง
ทราบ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 กำลังวิ่งไป
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดด มายิงผี
ไม่เห็นตัว อ๋ออ๋อโอเคเห็นตัวแล้ว
สามตัวนะที่ผมเห็นตรงมุมจุดนั้นสามตัว
ใครยิงอ่ะ เสือใบ
ผมผมผม เราต้องเราต้องไปว่ะเราต้องไปว่ะเพราะมัน
สองตัวตาย ตายสอง
ไปดิ
มันแบบ
เหลือหนึ่ง
ผมวิ่งอยู่
ตายสองเหลือหนึ่ง
ผมรอกำลังเสริม
ตายสองเหลือหนึ่ง
แปะติดติดพี่หน่อยแปะ
มาแล้ว
พี่เจอตรงไหนอ่ะ
ระวังนะ
ตรง mark นั่นไงตรง mark เลย
scope scope ตรง mark หนึ่ง scope mark หนึ่งไว้ อย่าอย่าอย่าจ้องมากแต่ scope
ท่านเหลือตัวเดียวผมไม่รู้ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่าตกเลือดหรือเปล่า
ทราบทราบ
ไอ้เฮียมันเข้าบ้านทุกหลังเลยเหรอเนี่ย เจอตัวละ ล่วงล่วงล่วงหลับเข้าชาร์จ อ่าทิศอีทิศอีตึกเหลืองตรงซอมบี้หนีอ่ะ เข้ามายึดปืนยึดปืน
แปะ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 เติมเลือดก่อนแปะ
ได้ได้ได้ตัว เอ ไอ ละ
แปะพันแผลแปะ
ได้ได้ยึดปืนก่อนได้ยึดปืน ศพ เอ ไอ ตรงนี้มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่มีสองตัว โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงไป
เอาจะทำอะไรก็ทำ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
สร้าง สร้างคอน
เอาตามเอา
นี่
เทนต์เลย
แล้วเอาแล้ว
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เดียวเดียวใส่เดียว ใส่เดียวใส่เดียว
กูเจอแล้ว
ใส่เดียวดิใส่เดียว
โอ้
แบตเตอรี่เก้าโวลต์แนะนำว่าถือแบตเตอรี่เก้าโวลต์ไว้
ใส่เดียว
ไปไง Magazine
แม็กซี่ ตาโอ๊ต
เออ เราเราเพิ่งเคลียร์ได้แค่สองตี้นะอย่าประมาท